ราคา 250,000 ถึง 300,000 ต้นๆนะครับสำหรับราคานี้เป็นราคาคาดการณ์กับรถกลุ่มนี้ครับตอนเดียว Isuzu นะครับ 1.9 Spark นะครับ ที่บอกว่าเป็นราคาคาดการณ์เนี่ยเพราะว่าณวันที่ทำคลิปเนี่ย9 เดือน 9 นะครับราคายังไม่เปิดแต่ผมมา พาชม กันนะครับแต่ละคันว่ามันน่าใช้ยังไงนะครับแล้วรวมไปถึงไกด์ราคา คร่าวๆนะครับประมาณ 250,000 ถึง 300,000 ต้นๆนะใครที่สนใจในงบประมาณนี้นะครับก็ วันที่ลงคลิปแล้วนะครับอาจจะราคามายังไงโทรสอบถามกันได้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูจริงๆกลุ่มนี้นะครับไม่ได้มีแค่ประมาณ10คันนี้นะครับ มีเกือบเกือบ30คันได้นะครับเกือบเกือบ30คันเลยนะไม่เนี่ยหลักหมื่นยันแสนปลาย 200,000 มีหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ รีบๆนิดหนึ่งนะครับทำการเสริมแหนบอะไรเรียบร้อยนะครับอ่ะผม หยิบกุญแจมา3คันนะครับ3คันนี้นะครับ มีคันนี้ไมล์ 75,000 นะ แล้วก็อันนี้ไมล์ 170,000 อันนี้ไมล์แสนน่าจะ 190,000 เดี๋ยวไปดูกันนะครับคือรถแบบนี้นะครับเป็นรถใช้งานนะครับวิ่งเยอะแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถหมดสัญญาเช่ารถอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็จะ เรียกได้ว่าเช็คระยะตามกำหนดนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวไปดูกันนะพวกการเปลี่ยนการบำรุงรักษาอื่นๆเขาเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมสุ่มดูนะครับกับล้อนะครับ ตัวยางของเขานะสักคันหนึ่งนะครับ สักคันหนึ่ง3คันเลยก็ได้นะครับ อ่ะ กับคันนี้นะโอ้มืดนิดนึงนะครับ มืดนิดนึงก็ ยาง สำหรับปียางนะครับ เป็นปี 24นะครับ ปี 24เห็นไหมในกล้องไม่น่าเห็นนะครับความหมายของผมเนี่ยคือจะบอกว่า รถเราไม่ได้แค่เช็คระยะนะตามกำหนดนะ แต่เราบำรุงรักษา ทุกอย่างนะครับที่จำเป็นต่อการใช้งานเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับพี่ๆมาดูนะ ยางบางคันเนี่ยอาจจะเอาไปใช้งานได้เลยนะอีก2ปี3ปีว่ากันไปนะครับไม่ต้องมาดูแลกันเพิ่มเติมนะครับอ่ะ ราคาที่ผมเกริ่นคร่าวๆไปเมื่อกี้นะครับ 250,000 ถึง 300,000 ต้นๆเนี่ยคือราคานี้เนี่ยไม่มีแวตแล้วนะครับเราไม่ใช่เต็นท์นะครับแต่เราเป็นต้นทางของรถมือสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ต้องการซื้อรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแบบนี้นะรีโวก็มีนะหรือเป็นแคป4ประตูรถเก๋งเล็กกลางใหญ่นะครับรถตู้นะมีหมดทุกประเภทนะรวมไปถึงรถหรูนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมพาดูแต่ละคันกันนะครับที่ผมคัดมานะครับเผื่อพี่ๆจะจิ้มนะ จองกันไปในเรื่องของราคาคันไหนเป็นยังไงเปิดมาแล้ว คันไหนถูกคันไหนแพงคันไหนไม่น้อยไม่เยอะนะก็สอบถามกันมานะครับนะแต่อย่าว่ากันนะวันนี้คือไกด์ราคาให้พี่ๆแล้วนะแต่ราคาจริงยังไม่เปิดนะครับถ้าเปิดมาแล้วก็คือสามารถจองได้เลยนะ จองก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับพร้อมก่อนได้เลือกก่อนนะเป็นรถที่ต้องบอกว่าเอาไปใช้งานสบายนะเสริมแหนบแล้วนะครับ นะมีตู้ให้พร้อมนะครับเดี๋ยวผมเปิดตู้ให้ดูนะ เปิดตู้ให้ดู ทั้งสองฝั่ง นะครับก็เป็นตู้สูงๆแบบนี้นะครับที่ ต้องบอกว่า ขนของได้สบายนะครับมีทำฐานนะครับ เป็นไม้นะเป็นพื้นเรียบแล้วนะครับพื้นเรียบเพื่อที่จะขนของได้ง่ายนะครับขนของ เล็กของขนของใหญ่ได้สบายนะมันจะไม่มีความเว้านูนของตัว กับพื้นกระบะแล้วกันนะครับก็ทำให้ใช้งานง่ายเลยนะตี ไม้มาแล้วนะครับอ่ะ หนึ่งคันนี้นะครับคันนี้รอบคันก็สวยๆนะ สวยๆเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะ ทุกๆคันนะครับถ้า มีชนนะครับผมจะแจ้งตามตรงนะครับการมีชนเนี่ยมันก็อาจจะราคาถูกลงไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่ซีเรียสนะชนแบบไหนนะชนเล็กชนน้อยชนหนักนะแจ้งได้นะครับผมแจ้งตามตรงนะครับก็สบายใจกันได้ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับคันไหนไม่มีชนนะราคาอาจจะขึ้นไปหน่อยนะครับถ้าพี่ๆอยากได้รถประเภทนั้นนะก็มีนะครับหรือคันไหนไม่น้อยนะก็จัดไปแต่ละคันนะ รถมือสองนะครับที่เป็นรถหมดสัญญาเช่าเราไปตรงไปตรงมานะเพราะเราเป็นของ อาคเนย์ แคปิตอล นะครับ ดูนะครับ จากโครงสร้างนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ไม่มีชนนะครับไม่มีชนนะ ไม่มีชนนะสวยๆเลยเครื่องก็เรายังไม่ทำการล้าง ขัดหรือว่าลงแว็กอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลดประจำการมานะครับ เราก็เอามาขายกันแบบนี้แต่พี่ๆไม่ได้รับรถแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆรับรถนะครับเราก็จะทำการ ล้างห้องเครื่องนะครับสปา ทั้งคันให้นะครับให้สะอาดให้ดูใหม่นะให้กลิ่นมันสดชื่นนะครับ ก็ จะดูแลให้พี่ๆนั่นเองนะมาต่ออีกหนึ่งคันนะครับเล็งไว้นะครับคันนี้ชอบไหมนะไมล์ 75,000 นะครับไมล์ 75,000 ก็ มาดูกันได้นะครับว่า เดิมไม่เดิมนะครับเดิมไม่เดิมนะ ดูกันได้นะครับพี่ๆนะที่ผม สังเกตนะครับส่องให้ดูเนี่ยพี่ๆสังเกตกันได้นะเพจยังเป็นเพจเดิมนะเม็ดอาร์คนะครับโทษทีเป็น รูนะครับ ของ โครงด้านหน้านะครับก็เดิมๆนะไม่คมนะครับไม่มีการทำสีนะครับน็อตเดิมๆนะครับด้านข้างเดิมๆนะพวกแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าวัดค่าแบตแล้วมันต่ำนะ เรามีบริการเปลี่ยนให้นะก่อนออกรถนะครับแต่ถ้าค่าแบตปกตินะก็ สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับทุกคันนะเป็นปีอะไรเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับนี่เดิมๆไหมนะครับดูกันได้นะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับนะฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับอ่ะดูภายในนะครับ อ่ะคันไหนที่สามารถ พาดูได้นะครับ อ่ะคันนี้นะครับ รถเนี่ยเป็นปี 20 นะครับ isuzu ล็อตที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนนะรถปี 20 นะลำดับที่1นะครับจะเป็นของ Arcane Capital นะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นของพี่ๆเลยนะครับภาษีปีเท่าไหร่นะครับ 1,350 นะครับ ภาษีพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ตอนนี้ภาษีเนี่ยก็มีถึงปี 69 นะครับปี 69 เพราะฉะนั้นพี่ๆเอาไปใช้งานได้อีกเป็นปีนะครับไม่ต้องไปต่อเองไม่ต้องไปต่อใหม่นะครับอ่ะ ก็ ล็อตมีล็อตหนึ่งนะปี 23 นะครับ isuzu Spark 1.9 นี่แหละนะ เปิดราคาเนี่ย ประมาณ 300,000 ปลายๆนะครับเป็นปี 23 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปี 20 ลงมาแล้ว 3 ปีเนี่ยอาจจะไปถึง 250,000 ถึง 300,000 ต้นอย่างที่บอกแล้วแต่คันแล้วแต่สภาพนะครับก็ อันนั้นปี 23 เนี่ยผมก็ส่งมอบไปหลายคันแล้วนะครับ เรียกได้ว่า เอาไปใช้งานเนี่ยรุ่นของ Isuzu เนี่ยมันราคาถูกราคาดีนะครับอ่ะดูรอบคันคันนี้ต่อนะครับ ก็มี จุดบางจุดที่วงไว้อย่างนี้นะครับมีเฉียวๆมานะครับผมมีใบเคลมให้นะซึ่งพี่ๆสามารถที่จะเอาไปเคลมเองนะครับ โดยเอาใบเคลมผมไปหรือว่าจะให้ผมทำให้เลยนะครับเคลมได้ตามใบเคลมผมทำให้จัดการให้ก่อนรับรถไปอย่างนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะพี่ๆนะด้านหลังก็มีกล้องนะครับ สำหรับถอยด้วยนะครับกล้องสำหรับถอยด้วยนะครับ รอบคันแบบนี้นะครับ ฝั่งมีฝั่งเดียวนะที่เป็นต้องเก็บนะครับอื่นๆไม่มีอะไรนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจัดการให้นะ ตรงนั้นนะครับ ทำเคลมให้นะอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ถ้ามาดูที่นี่นะพี่เปรียบเทียบได้เลยนะ คันไหนชนคันไหนเดิมคันไหนอะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีรถแบบเดียวกันเนี่ย มาเยอะมากๆนะครับ นะ สติ๊กเกอร์เดิมนะอันนี้เดิมๆนะ3คันนี้เดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับที่ผมคัดมานะครับอ่ะใครสนใจนะห้องเครื่องก็เดี๋ยวจัดการให้นะ ดูรอบคันกันนะครับสำหรับคันนี้ นะ มี เขาเรียกอะไรบุบบุบตรงประตูนิดหน่อยนะครับบุบบุบตรงประตูนิดหน่อยนะ หรือเป็นเงา <laughs> เป็นเงานะพี่ๆเป็นเงานะไม่ได้บุบนะเป็นเงานะครับ โอเค <laughs> นะตอนแรกดูเหมือนบุบนะอ่ะคันนี้ฝั่งขวา ไม่มีอะไรนะครับไม่มีรอยอะไรไม่มีบุบไม่มีต้องเคลมอะไรนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายสิ ฝั่งซ้ายมี1จุดนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะ เคลมไปเลยนะตรงนี้นะครับเคลมไปเลย นะจัดการให้พี่ๆลอกสติ๊กเกอร์ออกขัดให้นะครับให้มันสวยๆนะครับ เมื่อกี้คันเมื่อกี้ผมบอกไมล์ไปยังนะยังไม่ได้บอกไมล์คันกลางเมื่อกี้นะ ให้ดูกันนะครับที่บอกว่าไมล์ 74,000 นะครับ นี่ ของเราเป็นไมล์แท้ 100% นะครับไม่มีการกอไมล์ 1,000,000%นะครับไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะเอาไปเช็คประวัติได้นะครับซื้อไปเช็คประวัติได้นะหรือว่าจะ เอาดูประวัติอะไรยังไงนะ บอกมานะครับขายตรงไปตรงมานะครับไม่จำเป็นต้องกอใหม่นะเพราะที่นี่นะเป็นต้นทางของรถมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะครับหรือว่าเป็นลานประมูลนะก็รับเราไปเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องย้อมนะครับไม่จำเป็นต้องย้อมแมวซื้อที่นี่เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับอ่ะ คันนี้พาดูแล้วเนาะเดี๋ยวเหลือเลขไมล์นะครับเหลือเลขไมล์นะ อ่ะ เปิดนิดนึง นะครับ สำหรับคันนี้ไมล์ สวยเลย 200,900 นะครับ 200,900 ก็ ไมล์นะครับจะต้องบอกว่า ก็ เราได้ผ่านการเช็คระยะ ตามกำหนดเนี่ยทำให้เครื่องมันฟิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลขไมล์เยอะก็ไม่ได้ น่าเป็นห่วงอะไรนะครับและในส่วนของการที่ เลขไมล์เรื่องของเลขไมล์นะซ่อมใหญ่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 120,000 ถึง 240,000 คือเปลี่ยนเช็คระยะ เปลี่ยนรอบใหญ่แล้วกันนะครับจะอยู่ประมาณนี้ 120,000 ถึงกับ 240,000 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆเลือกไมล์ที่สัก 150,000 160,000 หรือ 200,000 เนี่ยก็แสดงว่าพี่ๆกว่าจะได้เปลี่ยน ซ่อมอะไรอีกทีหนึ่งก็ อีกพอสมควรเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไมล์เยอะเนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยที่สำคัญอะไรมากนะครับก็เอาไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับยิ่งไมล์เยอะของเรายิ่งถูกด้วยนะครับนะรถพวกนี้นะรถที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ยเขาวิ่งกันเป็นล้านโลอยู่แล้วนะครับมีทำให้เห็นนะครับ 400,000 500,000 600,000 นะเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้น 200,000 อะไรเนี่ยเล็กน้อยนะครับก็บอกพี่ๆไว้เป็นข้อมูลนะ แต่มาก่อนก็ได้เลือกเลขไมล์น้อยหลักหมื่นนะครับ ได้เลือกกันไปใช้งานนะครับ มาทีหลังก็ขยับขึ้นมาหน่อยขยับขึ้นมาหน่อยนะเลขไมล์นะเลือกสภาพก็ได้เลือกราคาก็ได้ ความต้องการของคนเราไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆนะก็เข้ามาเลือกเข้ามาซื้อแต่โทรสอบถามกับผมได้เลยนะ สนใจนะ ถ้าราคาเปิดนะพี่ๆล็อกจองไว้ได้เลยนะครับคือของผมเนี่ยล็อกจองคือยังไงทำไมมันเป็นประมูลเหรอหรือยังไงทำไมถึงต้องล็อกจองนะเพราะว่า จะบอกว่ารถนะครับที่เปิดที่เข้ามาใหม่นะครับล็อตแรกเนี่ยเขาจะเลือกกันไปก่อนนะครับเขาจะเลือกกันไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกไปเขาจะเลือกของ ที่มันดีที่สุดสำหรับเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นไมล์น้อยราคาถูกนะสภาพสวยนะอ่ะแล้วถ้าพี่ๆมาเลือกทีหลังนะก็พี่ๆก็จะได้เลือกลำดับถัดไปของเขานะถึงบอกว่าถ้าราคาเปิดนะครับ พี่ๆจองไว้เลยนะคัดไว้ล่วงหน้านะพี่ๆจะได้รถที่ดีแต่ถามว่ารถมีให้เลือกเยอะแบบนี้กว่าอีก30คันเนี่ยมีถูกใจพี่ๆแน่นอนนะเฉพาะรุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้ถ้านับ เป็นรุ่นอื่นด้วยนะครับ เรามีคละรุ่นกันนะครับกว่า600คันนะครับ 500-600 คันนะครับมีเยอะขึ้นแน่นอนนะครับในปลายปีนี้นะแต่ใครพร้อมใช้รถก็ เดือนนี้นะครับเป็นโปรที่ ดีมากๆแล้วก็เป็นการตั้งราคาที่ถูกมากๆนะเต็นท์ซื้อไปนะครับไปทำกำไรได้เยอะนะครับสำหรับล็อตนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่ สนใจอยู่ ก็ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนโทรมานะครับโทรมาอ่ะตัดฟิลเลยนะ สลับกันเลยนะสำหรับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นรถหรูเลยนะเราจะเริ่มจากที่รถกลุ่มที่ถูกสุดก็ว่าได้นะไปรถที่แพงสุดของ โกดังนี้นะครับ3คันนี้ทยอยออกไปแล้วนะหลังจากปรับราคาลดลงมานะครับที่ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ย ถูกกว่าเต็นท์ประมาณ 2-3 แสนนะครับอ่ะคันนี้ไปแล้วคันนี้ไม่ 160,000นะไม่น้อยที่สุดนะครับไปก่อนใครเห็นไหมพี่ๆนะถ้าพี่ๆตัดสินใจก่อนใครพี่ๆก็จะได้ เลือกก่อนใครนะเหลือ2คัน2716กับ2715นะครับอ่ะไม่ 170,000กับ 190,000นะก็ราคานี้ไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับราคานี้ดีสุดๆนะ 1,654,000ก็ เอาไปขับเองนะก็ คุ้มขายต่อเผลอๆบางทีปี2ปีขายต่อยังได้ราคาเดิมที่ซื้อไปนะครับเพราะซื้อสดของเราไม่มีแวตนะครับ ซื้อไฟแนนซ์เรามีบริการให้พี่ๆนะ แต่ขอนิดนึงขอคนประวัติดีนะครับเอกสารอาชีพชัดเจน นะครับทำงานจริงตรวจสอบได้นะครับ เสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องตามกฎหมายนะ ทั่ว ๆ ไปในเรื่องของปกตินะ ก็สามารถที่จะซื้อไฟแนนซ์ได้สบายๆนะครับอ่ะ BM นะครับ อยู่ที่ 900,000 ต้นๆนะครับ 900,000 ต้นๆนะแล้วก็เบนซ์นะครับอยู่ที่ 774,000 นะครับนะ774,000 E 350 Hybrid นะครับตัวนี้ยังไม่เปิดราคานะเป็นเพิ่งเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว V6 นะครับ แล้วอันนี้อยู่ประมาณ 2,203,000 นะครับ เป็นตัวของ Sprinter นะปี 14 ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์หมื่นกว่านะครับ ไมล์หมื่นกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็เป็น H2L H2L2 ก็คือสูงพิเศษยาวพิเศษนะครับ เข้าไปยืนเนี่ยคือผมยืนได้สบายเลยสูงประมาณ 180 ยืนได้สบายเลยนะครับ พอดีพอดีเลยนะครับอ่ะแคมรี่ก็มีนะครับแคมรี่นะแคมรี่เนี่ยมีปี 17 18 19 20 นะครับ 21 22 นะ 23 ก็มีนะ ส่วนใหญ่หลักๆ จะเป็นประมาณ 19 กับ 20 นะครับ ราคาก็จะประมาณ 6 0 0 0 0 700,000 แล้วแต่นะมันมีเครื่อง 2.0 2.5 เป็นเครื่องไฮบริดบ้างแล้วแต่คันนะครับปีใหม่ๆ Legender นะ Fortuner นะครับ Altis ปีใหม่ๆนะครับก็มีนะ Fortuner Legender ก็อยู่ที่ประมาณ1ล้าน1แสน ปลายๆ1,185,000 ประมาณนี้นะครับ มาอยู่ประมาณ170,000ก็เป็นตัวท็อปของ Fortuner นะ ปี 21 นะครับ ราคาดีนะ ราคาออกห้างประมาณ1,830,000นะครับ1,839,000 ภาษีมีครบนะครับ ไม่ต้องต่อไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ Altis ปีใหม่ๆนะก็ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 700,000 400,000 Altis เนี่ยต้องบอกว่ามันมีแบบเข้ามา 200,000 ไปปลายๆอย่างนี้ก็มีนะ เป็นปีพวก 17 อย่างเงี้ยครับ ใครสนใจก็ต้องหาจังหวะดีๆนะครับ ติดตามคลิปผมได้นะ โทรมาบอกผมแจ้งผมนะครับ ว่าสนใจรุ่นนี้อยู่นะ แต่ของผมไม่มีปีลึกกว่า 17 แล้วนะครับ ไม่มีปีลึกกว่านี้แล้วนะครับ ใครที่หาอยู่ก็ปีใหม่ๆหน่อย 17 18 19 20 หลักๆ เป็น 19 20 เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาติดตามกันนะครับ ติดตามกันนะ อันนี้ล้านกว่าบาทล้านสองนะครับ ประมาณล้านสองรถปีใหม่เป็นไฮบริดนะครับ สภาพสวยมากรอบคันสวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเก็บเคลม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เอาไปขับได้เลยนะครับ สีบรอนส์สีบรอนส์นะครับ บรอนส์ควันบุหรี่นะสวยๆ รอบคันสวยจริงๆนะ ทะเบียนสวยด้วย 6008 อ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้อ่ะอันนี้อีกคันหนึ่งนะใครสนใจ Vios นะครับราคาไม่เกิน 300,000 นะ 200,000 ปลายๆถึง 290,000 นะครับ 299,000 นะเป็น Vios ปี 19 นะครับ Vios ปี 20 อ่ะเป็น Vios ปี 20 นะครับ 200,000 ปลายๆนะราคาดีเดี๋ยวทำการลอกสติ๊กเกอร์ออกให้ทั้งหมดนะครับพี่ๆไม่รับรถไปอย่างนี้นะลอกออกมานะส่วนใหญ่นะครับลอกออกมาถ้าผมมีปล่อยไปคันนึงนะลอกออกมาถ้ามันไม่มีกลิ่นสีอะไรนะครับก็สามารถที่จะขัดแล้วก็ส่งมอบได้นะครับแต่ถ้ามันมีกลิ่นสีนะก็อาจจะมีค่าทำสีเคลมสีนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตีไว้ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะครับสำหรับอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 315,000 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ 299,000 ถึง 315,000 นะครับสำหรับรถ Vios เอาไปขับ Grab เอาไปขับ ใช้งานนะครับประหยัดทนทานนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูด้านข้างเพราะว่ามันติดหน่วยงานนะครับติดโลโก้หน่วยงานนะเขาไม่อยากให้ถ่ายนะครับก็ ราคานี้น่าสนใจมากๆนะเต็นท์นะครับเอารุ่นนี้นะไปขายได้กำไร 60,000 ต้องมีนะ 6-7 หมื่นต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆมาซื้อต้นทางเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วอ่ะ RDD รถดีเด็ดตัวจริงเรื่องรถมือสองนะครับของผมติดกับไบเทคบางนาเลยนะเดินทางง่ายเดินทางสะดวกติดกับไบเทคบางนายังไงคือเลยไบเทคบางนาสุดรั้วไบเทคต้องเลี้ยวซ้ายทันทีเพื่อที่จะเข้าซอยนะครับเป็นซอยเล็กๆส่วนตัวนะครับที่สามารถจอดรถได้เลยนะนี่ซอยเป็นซอยนี้เลยนะครับถ้ามาถึงปุ๊บจอดแลกบัตรรปภนะก่อนมาเนี่ยแนะนำโทรบอกผมนัดผมก่อนนะล่วงหน้านะครับจะได้ พามาชมรถนะครับเวลาที่แนะนำให้มาก็คือประมาณ 10 โมงนะครับ ถึง 4 โมงนะเพราะสามารถที่จะเบิกกุญแจได้สะดวกเผื่อพี่ๆอยากดูรถดูภายในดูภายนอกดูห้องเครื่องสตาร์ทรถหรือว่าจะขับ วนในโกดังนี้นะครับอ่ะ location ผมนะครับไบเทคบางนามาไม่ถูกเดี๋ยวผมส่ง location ให้โทรมา 0917785117 หรือ แอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้นะครับก็วันนี้นะครับ Big Car RDD ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับขอกดไลค์คนละ1ไลค์ให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าราคาเปิดสำหรับตอนเดียวนะครับเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ใครสนใจโทรมาก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ